ตูมเข้าไปที่หน้า ยังเป่าหัวไม่แห้งเลยเนี่ยน้อง เดี๋ยวพี่ไปเอาพัดลมมาเป่าก่อน พี่ชายจะย้อมผมอีกไหม ขึ้นอยู่กับว่ามีตังค์หรือเปล่า <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยฉันอะ ฉันอยู่ในเงามาเนิ่นนานแล้ว บางที คนที่อยู่ในเงาแบบฉันอะ เฮ้ย พวกนายไม่เข้าใจหรอกชีวิตในเงาของฉันอะ เราเปลี่ยนแว่นดีกว่า ใส่แว่นนี้แทน เราต้องทำตัวเหมือนในเงาครับ คนในเงา Richman Shop จากกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดที่ลิงก์ข้างล่างเลย อม
ใช่มึงเวเลเมนเหรอวะเอฟ ไอตึง
Nice and slow now. Yep, my ultimate is ready.
เออ สมน้ำหน้า
Smart move.
ลืมไปว่าบ้านมัน
Back off. Drop.
Feeling sight.
วู้
Pathetic. My ult ready.
ผมเกิน
Enemy kill.
ใช่เหรอหมายถึงพี่เจ
ใช่
ได้ เฮ้ยผมโดนแฟด โยรุ
Three souls.
Here we go.
เฮียเขาจะแปม
พี่เจทำไมแรงพี่ฮา
อะไรนะคืออะไร
ทำไมแรงพี่ถึงฮา
แรงพี่ฮายังไง มันในเนี่ยเหรอมันหลุมเหรอ
มันลงคือแล้ว
มันหลุมคืออะไรวะ
มันหลุมไงเดี๋ยวแบบ diamond diamond แล้วแม่งก็หวบมาโกเดี๋ยวแล้วก็ diamond ต่อ
แล้วพี่พี่ดูแรงผมแล้วพี่เป็นหลุมผมเป็นอะไรวะแกนโลภอะหรืออะไร
ไม่เดี๋ยวอาจจะ peak peak ขึ้นไปแบบเขียวเขียวไป
แรงใจคือ
อ่า
ปลายๆเลยก็ได้เนี่ย
ก็ก็อันนั้นแหละคือสิ่งที่ผมไม่ได้บอกว่าจริงๆผมเขียวนะ
อืม
แรงกายคืออะไร
อืม งั้นวันนี้ก็เปิดแล้วก็พาผมขึ้นเขียวได้ไหม ผมขอเยอะไปปะไม่เยอะไม่เยอะไปอยู่แล้ว
ได้
เนาะ
อยู่ที่ว่าแรงกับตาอะไรจะเขียวก่อนกันเดี๋ยวน้องเจมส์ตอบมา
Match found.
<laughs> เนี่ยพี่ชายไปนักเลงใส่ทำไมงง
<laughs>
ตามนัดตามนัด
ไอ้ท่านไอ้ท่าน
One enemy remaining.
เจ็ดสิบแปดเอฟสวยเอฟคุณจะมาแซวผมเหรอคุณที่จะแซวผมได้
ใคร
คือผมเอง
You did good.
แกรอนู่นนะเอฟกูมาไปทำมึงอ่ะ
ฮิวฮิวฮิวไอ้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ขวาใกล้
One enemy remaining. thirty seconds left.
ลง
Spike down A.
กูเห็นเสื้อกั๊กสีเขียวในหน้าจอกูคม
Don't worry, friends. It hurts.
มีมีมี
มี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 
Spike down
ไม่ได้ยินเชี่ยอะไรเลยพี่ชาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันถอยมาแล้วสองตัวไอ้เหี้ยกูจะเลือดยิงแถบมันให้มันลกไอ้ท่านแถบแตกมันหันมามองหลังแต่วันนี้มันกำลังจะโถมเอแบบจริงจัง
โย
โย
thirty seconds left.
ทำไมเป็นผมมุมนั้นพี่ชาย
เฮ้ย เอ้า
เอ็มหมดเลยเอ็มหมดเลย
ตกใจ
Someone's there.
ลบเจ็ดสิบหก
ปืนนี้ไม่ดี
thirty seconds left.
ไปชุบไอ้เจมไปแทงเออ
Your
เอ้าแล้วมาไอ้เจมเมตี้เจมเมตี้
อันติอันติไปเลย
เออ
Time to jump. I'll
เอ้า
อ้าว
I'm back.
เฮ้ย
Ten seconds left.
เอ้ามันเจ็บ
เฮ้ย
ไอ้มันไม่เจ็บจริงด้วย
Don't miss me too much. Slow down.
ปังปัง
เย็นเย็นอยู่เหมือนเย็น
Line them up. Doing a thing.
I'll handle this.
Spike down A.
ไม่เอาชิปบอมอยู่ที่กูด้วยแต่กูหลอกเสียงเอนะ
Fake teleport.
One enemy remaining.
หันพอดีด้วย
สองตัว
Cutting through. Fake teleport.
พี่โดนหลอกเสียทรงเลย
Else thinks they can kill a god?
เป้าแบบมันมากเลย
Spike down A.
มีเลือดแล้ว
There's that.
แล้วเกมมีเลือดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังไอตัวว่าโลจัดเลยร้อยร้อย
One enemy remaining.
ไอ้เลน่าอยู่เอง
แต่บอมตอบมาดิ
เดี๋ยวกูไปดูให้
Don't miss it too much. Last player standing.
Under
เอ็นติมี
ยัง under อยู่ยัง under อยู่เอาตัวเองพี่สุดมัน
thirty seconds left.
ลูกหัวกะโหลกอะไรเงี้ย
แอบซะเลย
ชาปนกิจเลย
ไอ้เหี้ยเสียงวิ่งออกแม่งโคตรตลกเลยกูกูกูไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ยังหลุด
จ๋า
Be right back.
ยี่ไปวิ่งยิงหัวเขา
เฮเว่น
อันนี้คือเห็นแล้วใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์แกไม่รอดแน่ เฮ้ยการฟังเสียงว่ะพี่เอฟหูฟังดีจัด
เห็นหัวริมริม
ไม่จริงอ่ะพี่เบสจะมาเล่นเศษเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ใช่เพราะว่ากลายเป็นในหมวกใช่ไหม
Wherever they run, I will find them.
เอ้าแย่กูทำเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหกูสาคิดมาจาก โอ้โหอ่ะมึงคิดให้กูเลยทีเนี้ยกูก็ไม่กูก็ไม่รู้ละ
พี่เป็นพี่เป็นบีท
ไม่มี smoke พี่ไม่มี smoke ครบครบไป
โอ้โห
นี่ไง smoke smoke
มาแล้วมาแล้ว smoke มาแล้ว
พี่ไม่อยากเล่นบีทเหรอถ้างั้นพี่ก็เล่น
เมื่อกี้เราโดน
พี่เล่นเดโด
กูไม่อยากโมกอ่ะเอาไงอ่ะไม่เล่นอะไรเนี่ย
Neutralizing down.
หน่อยพี่
ไปปะ
แฟดได้แฟดได้เจมส์แฟดได้
มีไปปะ
มีมีมี
เออโดน
ได้เลยดีกว่า
บ้านเรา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 เอฟลองเมนนะ
มาแล้ว
Enemy remaining.
อุ้ยเอาแดดไปแล้วแต่ยังตาย
วันนะเนี่ย
Gone.
เก็บสแกนได้เอฟเก็บ
โอ้ยเฮียแม่งไม่เห็นได้ไงวะมุมแรก
Last player standing.
โอ้
จอยพี่จอย back site
ได้
Scanning ahead. Found them.
แค่มีป้อมแบบได้ไปทางหน้าหน้าต่างแล้ว
ใต้หน้าต่างไง
Both. My ult is ready.
ขวาวันมอง
Scanning ahead. Found.
โอ้ยตัด
Three gone.
ชุบป่ะชุบป่ะ
คนตาย
เข้าซีนพี่
คนขายอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยซีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Player standing.
ไอ้เหี้ยไปกดเอาตะข่าย
เล่นข้างนอกได้นะแบบว่าแผ่นข้างนอก
Deploying drone.
ตรงกลางเลยครับตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
เราระวังกระหลัด
ต่อด้วยไฟ
ผมเป็นวิ่งไปนะ
Revealing area.
น่าจะออกกระหลัด
One enemy remaining. Last player standing.
ได้เวลาได้เวลา
เละเละเละ
Neutralized.
One dead.
เฮ้ยเฮ้ยกายกายกาย report นะ
One enemy remaining.
พี่เองกายพี่เอง
Down A.
ตั้งไว้โซ่หลุดต้องห้ามต้องห้ามไม่งั้นเอาเกินเฮ้ยนี่ขนาดห้ามเนี่ยนี่ขนาดพี่เบนห้ามเนี่ย
กายกายกายพี่รอพี่แป๊บรอพี่แป๊บกายรอพี่แป๊บ
โอเค
กายรอพี่แป๊บ
เฮ้ยนี่ขนาดพี่เบนห้ามเนี่ย
โอ้เบนไม่ก็ทำตัวไม่ถูกใช้ชีวิตใต้เฮเว่น
อันนู้นอันนู้นก็ฟันจังเลยโอ้ยบอกไข่มันฟันอะไร
ไอ้ชงเชง
มันตายได้ยังไงกูงง
กูก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆว่ะเมื่อกี้
Found them.
เป้าเจ็มเฮ้ย
อุ้ยใกล้ไปหน่อย
เฮ้ย
อุ้ย
No more.
ป้าเอ้ย
นอกจากแฟดกูแฟดตัวเองด้วยเจ็บ
Revealing area.
ป้าไปหมดแล้วครับปีนี้ปีนี้
ร้อยยี่สิบเข้าสี่แล้ว
เฮ้ย
โลหมดโลหมด
มาอีกหนึ่งเจอ
One enemy remaining.
อีกตัวนึงเอฟออกมาแล้ว
มีตัวมีตัว
เดียวนะตรงไหนก็ได้
ป๊อปปี้
ไปเก็บออฟออฟ
ในออฟ
เอฟ
บนหน้าต่าง
นานน่ะ
เหี้ยอะไรเรามึงยังสเปรย์อยู่เลย
บีออฟเลยวะ
Shock dart. Deploying drone.
Spike planted.
Enemy down.
ท็อปดัดไลอัพไอ้ไตแม่นตัวนึง
ใต้ตีเต้ไอ้ใต้ตีเจม
เฮ้ยสวยพี่
Down.
ได้ล้าน
ลองตัวหนึ่งรอตัวลองตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ลองลอง
เอฟเอฟเอฟแต่ได้
รอมันรอ
รอตี
มันเป็นโอดินด้วย
เฮ้ยมันนิ่งมันเร็วอุ้ยมันอยู่ใกล้กว่าที่คิด
Last player standing.
กูก็ยิงเร็วแล้วนะมันท่าผัวให้เลย
You failed. Now flee.
Flash! Not ready yet. Retrieving flash.
ใจพี่เต้
มันอยู่ใกล้
Our spike's down.
โลโล
Spike down A.
บอมหลอก
I have the spike.
ไม่ได้วอลกันหลัง
เออมีไอ้หัวเขียวอยู่กับเต้นะ
Spike planted.
เจ็ดเจ็ดอยู่หลุม
drop drop drop
ดอกไปแล้วดอกไปแล้ว
My blind is dead. One enemy remaining.
ไอ้ท่านไม่ทราบ
เออ
โลโลโลตัวท้าย
เฮ้ยเกโกะ
Sorry, little guy.
ไปได้เลยไม่มีท่านไม่มีท่าน
เปิดนะเปิดประตูนะ
Rip and tear. Thorns down.
สอง
One enemy remaining. I have the spike.
Spike down A.
โลท่านโล
Blinding
โอคุเย่อยู่นะ
เฮ้ยในในทีมีในที
Retrieving flash.
อาจจะเป็นลูกซองดิแค่กูนี่อย่าเป็นลูกซองจริง ไม่ได้
มีแป๊ะ
Go away. My ultimate's ready.
เฮ้ยบี
เหรอ
เฮ้ยมึงมาเอขอร้อง
Retrieving flash.
จะได้เปลี่ยนปืน
Bring me the arsenal.
thirty seconds left. One enemy remaining.
No you
เฮ้ยท่านเดินออกไปตี
Spike down B.
น้องเขา
ไม่บอก
น้องเขาอุตส่าห์กดเจอเราแล้ว
ต้นมะพร้าวอ่ะโคตรเก่ง
ผมมีน้องเขาอุตส่าห์กดเจอ
ติดกล้องที่ต้นมะพร้าวอ่ะได้ไหม
Watching here. Watching here.
เอฟ
ติดได้
ปลาถึงเปล่าถ้าปลาไม่ถึงกู
Watching here.
ปลา
Where are you?
เยอะ
ปลาอะไรอ่ะ
กูลืมกระโดด
มีมีมี
ไอ้สัส
ในกลางมีตัวนึง
ไม่มีการเห็นเลือดอะไร
เต้เต้เต้เอามายิงเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยดู minimap อยู่
No more dreams.
ไปว่ะ
Where are you?
เอฟสู้
อะไรกระสุนพี่น้อยมากต้องตรงตรงกระดา
ตรง F ตรง F ตรง F กล้าเจอนะไอ้ตรง F นะเฟด
โยกไปเอเหรอ
ใช่
Take hold.
ตรงนี้
One enemy remaining.
ตัวนึงอีกตัวนึงสวย
You were so close.
เอฟสแกนเหมือนเดิมป่ะรอบนี้จะกระโดดป่ะหรือว่าหลอก
มึงกระโดดกระโดดเดี๋ยวกูดู line up แป๊บ line up ตัวเองมันต้องสแกนบนหลังคาเนี่ยมันคืออะไรวะ
Watching here.
I'll find you.
เฮ้ยมันรัดชิ่งหายแล้วมันรัดชิ่ง
สามตัว
รัดชิ่งเอ
สามตัว
พี่น้ำแข็ง
เอาไปแล้วไป
พี่น้ำแข็งปิดกลางนะ
There. Enemy spotted. A.
Reloading.
Spike down A.
เฮ้ยอีกตัวนึงกลาง
Enemy remaining.
เฟดเออ
นี่นะอยู่
เข้าไปแล้วในไซส์
ไซส์
Last player standing.
เฮ้ย เอาแล้วพี่ยิงมันแล้วตัวมันมาซ้อนพี่เลยงงเมื่อกี้
ต้องเป็นมึงตลอดไอ้ไซเฟอร์ที่มันรับกระสุน
มีนะกลางมีนะมี
Sleep.
ยิงไปสี่สิบนะ
ไปอะไรวะบีเหรอ
One enemy remaining.
บอมดรอปครับ
thirty seconds left.
Where are you?
Spike down. Attacker spawn.
ใช่เหรอ
Bring them down.
ว่า
ดูมันยิงเดฟ
โหดสัตว์น่าจะจบที่
ได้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 
เห็นโดนซื้อเวลา
Ten seconds left.
นี่
No one's playing
พี่เบสเก็บออฟไปจะได้ตามเทรน ดูดูก็แทบไปเลยหูเลดี้อยู่เลย
อ่า
แล้วหลอก
One enemy remaining.
You had your fun.
ใกล้เจ็บ
One enemy remaining.
ครับยัดเลยยัดเลย
หมดกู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 
ใครกับแค่แขนนี่ค่ะ
หล่อมากเลยอ่ะเอาเอาเอา
มือไม้อ่อนที่เนี่ยอะไรเนี่ยไอ้เฟนซี่ไอ้ติงเจอร์นี่หว่าไอ้เกือบแล้ว
We'll catch them.
Spike down A.
เลิกยิง
Bring them down.
พี่เบสนี่อยู่ปะอุ้ยอีกสองตัว
เข้าซ้ายไปแล้วใจเย็นรอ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 มันไม่ให้รอว่ะ
ไม่ทันอยู่ไซส์สองตัวเลยครับ
Last player standing.
ที่เราก็มีตรงนี้สองอ่ะ
มันไม่รู้ว่ามีแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งจบ
Spike planted. One enemy remaining.
ในไซส์ในไซส์ในไซส์จะลึกซ้ายไอ้ขวาขวา
แพ้ทางคุณอย่างนี้โดนมันหลายรอบแล้วไอ้หัวเนี่ย
โอเค
Take hold. Zip.
มาแล้วโดนดูยาเลย พี่ชายมาตัดตรงนี้แล้วปลอดภัย แม่ง
One enemy remaining.
หมวกไอ้เหี้ยตัวเดียว
Spike down A.
มันจะมายัดพี่พี่ต้องแข่งปิดตัวเองไว้มันเลี้ยวไปหา
ไม่งยัดมาถู วิกฤตเลยด้านหลังนั่น พี่ชายเปลี่ยนพิกัด
จริงนีออนมันซิ่งมา
คือตอนแรกมันมันมันเรียกอูเบอร์ไปลงบ้านพี่อะแล้วแม่งมาลงบ้านผมแทนแล้วตอนนี้ทนไม่ไหว
พี่เนี่ยรับแรงกระแทกแน่
ไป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 หนึ่งสองสามไปเลยพี่
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์
Spike down B.
ไอ้เหี้ย
ไม่มีปืน
เอาแล้วกูตายเรื่องอะไรอะ
ยิงมั่วพี่มันยิงทะลุโดน
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มันยิงผมทะลุไปโดนพี่เบสตาย
ไอ้อย่างเชี่ยเลย
ไอ้หมวกแม่งมาฮุกวงในอะไรวะ
ผมแม่งงงไอ้เหี้ยทำไมในสมองเยอะจัง
เต้เต้เต้มันมาล่าพี่
เฮ้ยเอลโบอีกตัวนึงเจ็ด
เสียงอะไรพี่
พี่เบสพี่เบสดูคอสผมดูเอโบพี่ดูพี่ดูฝั่งซ้ายผม
เอา
เชื่อใจเชื่อใจ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เชื่อใจ เชื่อใจพี่
ให้เขาเชื่อใจกันอยู่
เชื่อใจ
เมื่อกี้มันเดินเลยไปแล้วอะ
เชื่อใจพี่เบส
ที่มันไปแล้ว
โบยโบย้อน
One enemy remaining.
โบ โบ
เจ็ดนีออนยี่สิบเจ็ดนีออนเจ็บมากยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเหลือแค่ไม่ถึงร้อยห้าสิบเจ็บมากแล้วเจ็บเจ็บ
Last player standing.
โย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 
ไม่ไหวกับพี่เบส
หวานพี่หวานครับ
เฮ้ย
คุย
No more doubt. We're ready.
ตีแบ็ก
Still waiting. Where are you?
เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย
มึงถือมีด
ไม่ได้ไงพี่ชาย พี่เป็นซามูไร
ไม่ใครอยากเชื่อบ้างเหรอ
จริง
Last round before the switch.
เหี้ย
เมื่อกี้มันกล้องแล้วก็สแกนเอนะ
Right where I thought.
เฮ้ย
Get back.
ที่ไหนอะเจมส์
เฮ้ยตัวว่าเจ็บ
เข้าไปแล้วแต่
ตัวว่าเจ็บตัวว่าขวามือกายขวามือกายอ่ะ
เวทชุบผม ได้
One enemy remaining.
สวยกายนั่นแหละ
เฮียจัดซัดทุกความจริง
โอ้ยพี่ชายเอลแล้วกูโดดยัดดูคาเมล่าเบ
Where are you?
เฮียอะไรกูเนี่ย
เนี่ยเฮ้ยมันคลิกพี่โหมันโหด เจ็ตมันเอาจัด
Ah be abi.
ในจังหวะนี้ครับพี่เบสดันช่วยแล้วเป็นของพี่เกมพลิกมาแล้วเจอหลัง
โอ้โหยิงหัว
หยิบบอลขึ้นมาหยิบบอลขึ้นมา
ไอ้เจนในสาย
เอโลโลโลเอเอนีออนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนในไซพี่ในลึกเลย
เจนในสายตัวท้าย
Last player standing.
มีรูอะดิ
Spike down A.
แล้วพี่ยูมี
One enemy remaining.
เฮ้ยเอส
เราไม่โดน
เอสครับ
มันไม่โดนสักเกมไม่ไงวะ
ไม่โดนเยอะมาก
ล่ามันล่าพี่เบสมันตาม
โลมากเดี๋ยวตาย
Last player standing.
เอฟไม่ไหว
หาดีออนไม่เจอ
Remove.
อุ้ยเกือบนะ
รอดตัวไปรอดตัวไป
อ่ะแล้วออกมาออกมาแล้วก็เล่นข้างนอกได้เนี่ยแบบได้
ขออาจจะขอ
Get out of my way.
Satisfying.
Take hold.
So much for recon. One enemy remaining.
ย้อนหลัง
มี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 
แอดเอส
ตลาดตลาด
Did I get inside your head?
อย่าอื้อ
ที่มันดันสองตัวเอง
ดันหมดเลย
Last player standing.
อุ้ยดันแบบ
Spike down mid.
ตัวสามเก้าเลย
Down you go.
มีเต้มี
Ready.
มีเต้มี
เอาเลย
ตีเลยตีเลยตีตีตียัดไปตียัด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 ไป
แม่งยิงไอ้เต้ว่ะโดนหัวกูตาย
One enemy remaining.
นีออนขวาไปซ้ายแล้ว
Open up the sky.
เฮียไอ้ทะลุสโมก
Sit the fuck down
โดน
หรือแม่
ไม่ใช่ทางที่บ้านเลยครับเลยอ้ายใช่ปะ
เฮ้ยมาเซอร์ไพรส์จริง
เกมรอเล่นกัน
อุ้ย
เฮ้ยเจ็บหมดเจ็บหมด
คนติดสแกน
ครบครบรถเจ็ดสิบ
ตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวเดียว
One enemy remaining.
เป็นสามแปด
สวยสายวอเฮียอย่างบ้านเห็น
ให้พี่ปิดเลยไหม
มันวิ่ง
One enemy remaining. Spike down A.
มาแล้วจ้า
Last enemy taken
ไลอัพ
กลางเหรอ
ได้หลังมาจากเอ
มันเอไกลมันเอไกล
Spike is down.
Spike down B.
โดนแบน แถบข้างใน
เนี่ยเส้นเดียวนี่ได้สองคนนะ
Last player standing.
โอ้วิป จี
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมันอยู่นี่กันเยอะสัส
มาออ
เหี้ย
เฮ้ยเจมส์